อย่างเงี้ยค่ะ <laughs>
ผมว่า ครับ
คุณแปนมีคนบอกว่าคุณแปนน่ารัก
น้องเขาจะไปทุลงธุระอะไรหรือเปล่า
ขอบ ขอบคุณมากครับ
เออ เขาว่างงานหรอกค่ะ เขาเลิกงานตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะกูเห็นเขาไลฟ์ค่ะมึงมันไม่ติดตามค่ะ
รู้อีก รู้ด้วย
รู้ค่ะ รู้ค่ะ บ้านเขาทำเพิ่งเสร็จค่ะมึงรู้ไหม
มึงไม่ใช่พูดชื่อหมู่บ้านแล้วบ้านเขาออกอากาศตรงนี้นะมึงไม่ใช่มาพูดไปเรื่อยนะ แต่กูรู้ค่ะ
เขาไม่บอกกูเหมือนกันค่ะ <laughs> อุ้ยจริงเหรอ
ไม่จริงครับ
จริงเหรอแปน <laughs> เขาบ้านเขาเพิ่งเสร็จเลย
แฟนมึงลืมหรอถ้าแฟนเคยบอกพี่อ่ะจะไม่รู้ได้ไง
นึกออกไหมแปน
ผมไม่เคยบอกใครเลยพี่
คุณแปน คุณแปน say xin chào ให้แฟนคลับเวียดนามหน่อยได้ไหมคะ เขาบอกว่าขอคุณแปนพูดหน่อย
ซินเจ้า
เออ เขาพูดถูกอ่ะ กูพูดผิด Xin chào อ่ะ
นักแสดงเขาก็มาดูกันเต็มไปหมดเลยเนาะเดี๋ยวก่อนนะมีใครบ้างนะเนี่ย
ไฮไฮไฮมา เลยมือ นี่มึงเขาบอกว่าพี่แปนกินอะไรถึงน่ารักคะเดี๋ยวพี่จะทำหน้าที่พิธีกรเองนะลูก ช่วงนี้ก็คือโควิดเนาะเราไม่มีอีเวนต์ด้วยกันก็คือเขาบอกพี่แปนกินอะไรเข้าไปถึงน่ารักคะกินแมวจ้ะ หนูพี่เห็นเขาแมว ตอนกลางวันจับกินไปสองตัว
ตะลวนมาก
แปนกินอะไรคะคุณแปน
อยากรู้ต้องมาต้องมาดูที่บ้านครับผม
วิ
บ้านผมมีแมวนะ
เปิดโอกาสเองนะ ปักหมุดมาเลยจ้าแชร์โลเลยจ้า
ผู้ชายชวนไปบ้านเอาไงดีอ่ะ
อีเต้ามึงขับไปส่งกูหน่อยได้ไหม
มึงมี
<laughs>
แล้วพี่แอร์เราอยู่บนรถนะแล้วพี่ต้องเข้ามา
ฮะ <laughs> อีต้อง ปล่อยกูเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีอีก มีอีก น่ารักกันทุกคนเลย คุณแปน Hi from Malaysia คุณแปนนี่คือคุณไม่ได้มี meeting นานใช่ไหม เดี๋ยวแอร์จ้างแปนมา
พูดแล้วนะ
ร้านทำเล็บแอร์ดีกว่า
พูดแล้วนะ
เดี๋ยวปะ
พูด
พูด ฉันเคยดีลกับน้องไว้แล้ว
ใช่ แต่ว่าโควิด
ก็ ใช่ ก็คือเดี๋ยวแอร์ไปถ่ายบ้านแปนใช่ไหมฟรี barter กัน แล้วเดี๋ยวแปนอะมาร้านแอร์ฟรีนึกออกปะ barter กัน
กูขอไปทำเล็บด้วยได้ไหมแล้วเดี๋ยวกูไปดูแลน้องให้เอง
นึกออกไหม
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง barter กันก็คือพี่แอร์มาถ่ายบ้านผมฟรี เอาไปลงช่องพี่แอร์ แล้วผมไปอีเวนต์ร้านเลยพี่แอร์
ใช่ใช่ แล้วเดี๋ยวแปนมาร้านพี่
แล้วเอาไปลงช่องพี่แอร์
เอาไปลงช่องพี่แอร์แล้ว barter กัน
อ้าวหนูลูก พี่ไปร้าน พี่ไปบ้านหนูฟรี หนูก็ต้องมาร้านพี่ฟรีสิลูกหนูนึกออกไหม
เออมันก็ มันก็ได้เนาะ
ออกไหม เราก็ต้องผัดกันสิแปน อ้าวคุณแปนคุณคุยกับแฟนๆหน่อยดิฉันน่ะกดให้คุณแล้วเขาเข้ามา question เต็มไปหมดเลย say hi to แบบมาเลเซียแฟนหน่อยเร็ว
ไฮมาเลเซียแฟนมิงกะลาบา อันนั้นเมียนมามั่วหมดละ
เออ อันนั้นอ่ะเดี๋ยวนะพี่แปนชอบหนังแนวไหนวะ พี่แปนชอบหนังแนวไหนคะ พี่แปนอย่ายิ้มค่ะน้องใจละลายค่ะพี่แปนอย่าแบบ
พี่แอร์หายใจทางไหนคะระหว่างเหงือกหรือว่าจมูก
อย่างนี้ได้ไหมคะ
เขาถามมา
ทำไม
เออจมูกครับผม
ไม่มี เอออาจจะทำจมูกสีอีตอง พี่แปนน้องถามว่ามีผลงานอะไรให้ติดตามไหมคะบอกไปเลยลูกว่าเดี๋ยว
ครับ
channel พี่แอร์เนอะเดี๋ยวจะจะไปถ่ายที่บ้านหนู
ครับผมก็ติดตามได้ครับ YouTube ช่องชื่อว่า
ติดตาม channel พี่แอร์ไป
แอร์พันธิลา อ๋อแอร์เอง ใช่แอร์ผมรู้
อ๋อแอร์เองลูก ไม่เคยดูจ้ะแปนเสียใจนะ
เคยดูสิพี่ ก็ตอนเวลาที่พี่ไปเที่ยวพี่ก็ถ่ายใช่ไหมเป็นบล็อก
เสียใจ เออ น้องดูอ่ะอีต้องมึงดูไหม
ดูสิเพื่อน
โอ้มึงมาเพื่อนเนี่ยใช้คำว่าเพื่อน อีต้องเดี๋ยวพี่เปิดช่างให้เลยหนู request ช่างได้เลยนะลูกก็คือไม่มีตังค์ให้แต่พี่จะ request ช่างหน้าช่างผมให้ให้แปนตอนที่พี่ไปถ่ายบ้านแปนจะ request ช่างหน้าใครดีคะ
โอ้ยช่างหน้า โห
<laughs>
กูขอไป
หนักใจ
แลน้องดีกว่า
ทำไมอะลูก พี่ต้องเขาแต่งเป็นยังไงแปนเขาตาสีน้ำตาลเกินไปไหม
เอางี้เอางี้ ผมขอช่างหน้าสองคนช่างผมสองคนได้ไหม
แล้วไม่เอาค่าตัวเหรอ
แบบคนนึงแต่งครึ่งหน้าอีกคนนึงแต่งอีกครึ่งหน้าเลือกไม่ได้จริง
กูรู้ รู้เลยว่า ไม่กูรู้เลยว่าสี่คนที่มึงจะพูดอะมีใครบ้าง
ต้องเจมส์สโตน
กระเตง
สไปซ์ กระเตงเหรอ โอ้เอ็นดูไม่เอางี้แปนเดี๋ยวพี่เปิดช่างให้วันที่พี่ไปบ้านแปนก็คือคู่หนึ่งวันที่แปนมามาร้านพี่ก็คือคู่หนึ่งได้ไหม
ๆได้ครับผม
แต่แปนไม่มี แต่พี่ทำเล็บให้เดี๋ยวพี่ตะไบให้แปนเอง
และแอบหลอก
ยินดีครับ
อ๋อ แอบหลอกจับมือน้องเขาหรือเปล่า
ฮะ ไม่ได้แอบกุม
คือกลัวน้องเจ็บอะน้องมันต้องมีการแบบกุมมือไว้ก่อนแล้วแบบเอ้ยมันจะเสียวนิดนึงนะลูกนะสบายเราก็ต้องเอามืออะเราอะกุมน้องไว้แล้วให้ช่างอะ
กุมเบาๆมือนิ่มมาก
ข้างหนึ่งเข้าใจไหม
ใช่
อืม
ใช่ก็คือถ้าเป็น หนังเล็บแปนก็คือเอาฟันแทะจ้ะ
ก็ได้ข่าวว่าเอา
ขนลุกเหมือนกัน
ไม่ต้องใช้กรรไกร
ได้ข่าวว่าเอาถุงซิปล็อกไปใส่เศษหนังเล็บแล้วก็ไปทำพิธีนี่
ถูกต้องแปนรู้สึกเผาๆไหมลูกตอนกลางวัน
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับพี่
รู้สึก อีต้องมึงบ้าเหรอเดี๋ยวแฟนเขา
ครับ
หูแฟน เธอมี ถามส่งมาหาเธอแบบ เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าข้อความอ่ะแปน
ครับผม
ที่แปนน่ารัก
อันนี้คือน้อยกว่าปก
แปนคือปกติใช่ปะ
หืม
น้อยเหรอลูกอันนี้ก็คือคนดูน้อยใช่ไหมเวลามาอยู่กับพี่นี่
ใช่ปกติน้องไลฟ์ก็คือหมื่นคนขึ้น
เลย
วันนี้ก็คือพันเดียวอะเนาะ
ครับผม
หนูหนูเคยไลฟ์แบบคนเยอะๆมาแล้วลองไลฟ์แบบคนน้อยๆดูบ้างลูกไพรเวท
อันนี้เหมือนเหมือนมาคุยกับพี่ๆไง
โอ้เอ็นดูดูต้องนั่งหมุนเก้าอี้เล่น
มาคุยกับพี่ๆอาวุโสในวงการ
แฟนมี
พี่ๆที่คร่ำวอดในวงการ
หนูเล่นละครเป็นไหมถ้าหนูเล่นละครไม่เป็นเดี๋ยวพี่ไปสอนให้
แล้วที่เขาเล่นอยู่ทุกเรื่องทุกเรื่องเขาทำอะไรเหรอ
ที่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มสอนเพิ่มลูก
ต้องพัฒนา skill ใช่ไหมครับ
ไอ้ ใช่ใช่หนูแบบถ้าหนูอยากได้ทางลัดเดี๋ยวพี่สอนให้เองลูก
ผมยาวมากเลยอ่ะ
ยาวมาก อืม
ก็คือไม่ไม่รู้ต้องทำทรงอะไรได้เลยอ่ะก็คือแบบทรงนี้เสยเลยเท่านั้นเลย อุ้ยดูดิพอเสย
ใช่ นั่นแหละ
ใจไม่ดีเลยอ่ะดูดิพอเสยผม
แต่ว่าสีมันมันเริ่มมันเริ่มดำแล้วไงพี่เนี่ยเห็นไหม
แล้วต้องไปทำ
อุ้ยต้องไป พิงแอเรียนนะลูกนะ
แต่ว่ามันยังทำอะไรไม่ได้ครับมันติด continue
อุ้ย ละครอีกนะแฟนกว่าจะเสร็จซีรีส์ใช่ไหม
น้องบอกว่าให้คำตอบ
น่าจะเขาบอกเขาบอกว่าเพิ่งครึ่งทางเองพี่เท่าที่ผมฟังมา เรื่องที่ถ่ายอยู่
แล้วต้องไว้ แล้วจะงอกยังไงให้มัน continue แบบนี้ไปจน
นั่นสิ นั่นสิ
ครึ่งเรื่องแปน
แต่ว่าทุกปัญหามีทางออกที่ Hype Salon ครับผม
นี่ เป็นไง
อุ๊ยแรงนะ นี่แรงนะเจ็บเลยนะพี่ก้องนะ
ใช่
อยู่ดี tie-in พี่ แล้วคือพิงแอเรียพี่อะ
ไปทำเล็บไง อ้าวเหรอมีผมด้วยเหรอ
ผมก็มีนะ
ใช่
<laughs>
ตัดผมด้วยนะ
มีต่อคนตา ฮะ
มีตัดผมด้วยไหมหรือทำสี ครบทุกวงจรเลย
มี มีตัดมี แปนไปทำทรีทเมนต์ก็ได้ผมแปนอะน่าจะแบบว่าฟอกเยอะใช่ปะแวะก็
ใช่ใช่พี่
เขาหล่อเก่งมาก
ว่างๆก็ไปทำทรีทเมนต์
จะไปพี่จะไปทำเล็บใช่ปะแล้วช่างเขายังไม่ว่างเขาบอกพี่ว่าอะไรรู้ปะมึงไปสระผมรอก็ได้ไปนวดที่ให้กูไปสระผมให้กูไปสระผมรอว่าไง
เดี๋ยวพี่ไปฟอก
แหมแต่ทำทำฟรีก็ทำทำไปเหอะใช่ไหมพี่ต้อง
จ่ายเต็มจำนวน
เออทำฟรี เดี๋ยว ต้องกูลดให้มึงค่ะ กูให้ส่วนลดมึงค่ะเท่ากับกูค่ะเดี๋ยวกูตบนะคะ คือแปนช่างผมร้านพี่พี่รับประกันว่านวดโคตรดีอ่ะถ้าสมมติว่าแปนไม่ทำสีผมต้องไปทำกับพี่ก้องใช่ปะแต่ถ้าสมมติว่าแปนอยากไปทรีทเมนต์ผมที่มันเสียเสียไปแล้วคือนวดแบบอีต้องกูไม่ได้จบ
ครับ นวดขมับเหรอ นวดเวลาสระผมใช่ไหมพี่
นวด อยากนวด
ฮะ
ราคาเพื่อนเท่าไหร่พูดออกมาเลย
ต้องไป ไม่ก็คือสระสระผมสามร้อยสามร้อยสิบปกติเธอแต่เมื่อกี้
อ๋อ
ใจนะที่แปนพูดกับกูว่า นวดผมเหรอ
อุ๊ย
หรือว่านวดอย่างอื่น
ไม่ผมหมายถึงแบบเวลาสระผมแล้วมันนวดตรงขมับอะไรพวกนี้ใช่ไหมผมชอบ
ใช่
ที่แบบเวลาสระแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่เขาทำอย่างนั้น
แปนอยากให้ตรงไหนก็นวดได้หมดอ่ะ
ปวดหัวเลยอ่ะ ดูดิ
แปนเงียบทำไมลูก หนูเงียบทำไมลูก
น้องเขายิ้มให้
หาแปนแปนเก้าสิบเก้า Can you speak English คุณแปน
มัน
Can you Cannot ตอบให้เลยจ้า cannot จ้า พี่แอร์เรียกแมวพี่แปนว่าอะไรแปนมีแมวกี่ตัว
มีหกตัวครับผม
โห เยอะมากแต่แปลชื่อไม่ได้สักตัว
น่ารักมาก แต่อีต้อง แมวดำนะมึง มึงอะแมวดำนะ อีต้องเขาเป็นแมวดำแปนเอาโชว์แมวซิโชว์แมว
อุ้ย อุ้ยสวย
อุ้
อะไรสุดเหรอ
ย
เขาเรียกว่าพันธุ์
สวยป่ะพี่
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร
ลายสวยเนาะ ใช่ใช่พูดถึงแมวแปน
อ๋อโทษที
เออตัวตัวนี้คือเซาปะ
ตัวนี้นอตครับ
เอ้า
ใช่นอตน่า
ดู
นอตหรอ
น่าจะมันจะอ้วนๆหน่อย
นอตกับเซาอะ
แล้วเซามันต้องเป็นยังไง
อ้วนๆหน่อยแต่ว่ามันจะน่าดุอันนี้ตัวแม่มันครับ
เอ้า ทำไมลายลูกชัดกว่า
แม่มันชื่ออะไรแปน
แม่ชื่อวอลก้าครับผม อันนี้มันจะเป็น charcoal ครับผม มันจะเป็นสายพันธุ์ย่อยออกมาเป็น charcoal
โคเลยวะ
แล้วก็
สายพันธุ์ชื่อชาโคเหรอ
เป็นเบงกอลครับผมแต่ว่าเป็น charcoal แล้วเช้า
อืม
อันนี้คือเนาะเซาเซายังเซายัง
เนี่ยสาว
เออ
เซาน่ารักอะดูเซาด
แล้วเขาดุไหมแปนิ
ไม่ดุไม่ดุครับ
ไม่ได้แบบว่าเป็นสาย
น่ารักเหมือนเจ้าของ
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นสายพันธุ์เสือแล้วจะต้องดุแบบนั้นใช่ไหมแค่ลายเขาเฉยๆถูกปะ
ใช่ ใช่ครับผม
แสดงว่าแพงก็คือแพงไทยอะดิหรือว่าหูด้วย
เยเดส นี่อีครับตาตาตามันจะเป็นตาลูกแก้วนั่น
น่ารัก
แล้วมันเหมือนกันทุกตัวเลยมันจำยังไงวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออว่ะ
มันไม่เหมือนพี่เอาอะไรมาเหมือน
อุ๊ยเหมือนงูเลยอ่ะแปนตัวเนี้ยดูดิโคตรอ่ะเกือบเลยอ่ะเมื่อกี้
เซากับน้อยเหมือนกันมากอะแปน
ใช่ใช่พี่
แต่ดูที่ความอ้วนปะ
ทำไมแอร์ดูมีความรู้ว่า
เป็นเป็นสาว
เซานออะไรกูยังไม่รู้เลยหมายถึงความหมาย
มึงก็ดูลายสิอีต้อง เขามีสองตัวคือชื่อเซากับชื่อนอตลายเดียวกันแต่ว่านอตอ้วนกว่า
อ๋อชื่อแมวกูนึกว่าสายเซากับนอตโอ้
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีบ้าเบงกอมึง เบงกอแล้วอีกเขาแยกออกมาเป็นสายพันธุ์ชื่ออะไรนะ
ใช่ใช่พี่
ชาโคไงมึง มึง ไม่จับใจความอีต้อง อีง่าว <laughs> มึงอ่ะเห็นไหมมึงต้องเวลาคุยกับผู้ชายมึงต้องหัวเร็วๆมึงเข้าใจไหมมึงก็อ้อ ไปกับเขาไงมึง
เออเออโอเคเพื่อนมึงเก่งกูให้
<laughs> ไม่เร็วนะแล้วมันมีอีตัวแม่ชื่ออะไรนะแปน
วอลก้าครับผม
แปนได้ตัววอลก้ามาก่อนปะ
ได้ตัวพ่อตัวแม่มาก่อนครับพ่อตัวพ่อชื่อว่าล็อกกี้ครับผม ล็อกกี้มันเป็นชื่อภูเขาวอลก้าชื่อแม่น้ำครับ
แต่ว่ามันจ่องจ่อง มันจ่องอะพี่จำได้ว่าเหมือนแปนเคยแบบเหมือนลงรูปหรือเห็นที่ไหนหรือแปนเคยโชว์วะตัวมันแบบเหี่ยวๆอยู่เลยปะ
น่าจะตัวตัวแม่ตัวแม่มันเหี่ยวพี่แต่ว่าตอนนี้มันอ้วนขึ้นละ
อ่า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมน้อย
เลี้ยงหกตัว ไม่มีหมาเลยเหรอ
ก็ ถ้าอยากเล่นหมาก็เดี๋ยวไปเล่นของพี่แอร์ไง อืมเออตัวเจ๊
อุ้ย มันจะเล่นกับหมากู พี่ถ้าพี่เอาเอาหมาพี่ไปเล่นที่บ้านแปนได้ไหม
ไม่ไม่ดีกว่าครับผม ไม่รู้ว่าไม่รับประกันความปลอดภัยของทั้งหมาและแมว
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าแมวเธอปลอดภัย
มันน่ากลัว
แต่หมามันน่าจะโดนแมวบ้านเธอขย้ำ
มัน มันกัดมันกัดอยู่ที่ถ้าแบบเป็นสัตว์เหมือนกันอะ
หรอไม่เคยพามาเจอเลยหรอไม่เคยมีเพื่อนหมาเลยหรอ
เคยแต่แบบ ตอนนั้นอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วพาออกไปเดินตรงสวนนะพี่แล้วมันมีแมว แมวจรจัดหรือแมวบ้านไหนไม่รู้วิ่งกระโดดเข้ามามันก็ไล่มันกัดเลยพี่
แล้วแสดงว่าตัวพ่อแม่เนี่ยแล้วก็เกิดลูกมาอีก
จริงเหรอ
สี่ตัวเหรอ
อืมผมตามพี่ไม่ทันแล้วตอนนี้พี่ต้อง
หมายถึงว่าหนูบอกว่าหนูได้ตัวพ่อตัวแม่มาก่อนไงแล้วแบบ
อ๋อใช่ครับผมได้พ่อได้แม่ได้ล็อกกี้ได้วอลก้ามาแล้วก็ คลอดออกมาสี่ตัวครับ
โอ้
ทำไม นั้นน่ะแล้วแปลว่าล็อกกี้เป็นลายแบบ
ใช่ใช่ครับผม
ลายงูเหรอ
แต่ไม่รู้ล็อกกี้อยู่ไหน เหมือนกัน
ก็แสดงว่าสี่ตัวหนูก็เก็บไว้ทั้งหมดสี่ตัวเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นสายพันธุ์แท้ไงมันก็ต้องดีอยู่แล้ว เมื่อกี้คุณนิวเคลียร์มาเนี่ย ไปไหนแล้ว
หรอ อะไรนะใครอ่ะกูไม่ได้อ่านอ่านเลยมึง
คุณนิวเคลียร์
พี่แป๊ก น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
เออสูงร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับผมต้องลองมาวัดเองครับไม่ชัวร์เหมือนกัน
ท้าทายอีกแล้วมึง ท้าทายอีกแล้ว แล้วหนักเท่าไหร่คะ
หนักก็คือต้อง
ต้องลองต้องต้องลองมันต้องลองมาครับผม
เห็นไหมล่ะ
ผมไม่รู้ หรืออะไรพวกนี้ไง
อุ้ย
จับแก้ผ้าเราอุ้มมึงเข้าใจไหม
แอ
<laughs> ก็น้องบอกว่ามันหนักเสื้อมึง
เป็นป้าแก่แบบป้าแก่แอลเด็กเลยนะเมื่อกี้
กูก็เป็นคนใสๆเนาะ
เป็นป้าแก่เลยเป็นป้าแก่ เลย เป็นอายุเท่าไหร่
อะไรวะ แคนทาโล แปนอายุห่างกับพี่สิบสองปีปะ
ผมสี่ศูนย์นะครับ
สิบปี
อ๋อห่างกันสิบ
น้องเพิ่งยี่สิบสี่
สิบอีต้อง
น้องเพิ่งยี่สิบสี่
มึง ปีนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว
สิบเองเหรอพี่
อุ้ยเขาหยิบ เขาหยิบหมวกมาใส่ว่ะ
รำคาญ อืมคัน
อุ้ย
ต้องการพี่ค่ะ
สำคัญหมวกลูก
เออ รำรำคาญผมครับ
อ๋อ เป็นลำพันอุ้ยนี่ไงสูงต่างกับพี่แอร์เยอะเลยนี่ไงบูลลี่ <laughs> แตนสูงร้อยแตนร้อยห้าเจ็ดห้าใช่ปะ
ใช่พี่แอร์สูงร้อยหกห้าป่ะ
พี่สูงร้อยห้าเจ็ดห้าแปด น่ารักแปนแต่ว่าก็คือแบบผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเดินข้างๆก็คือแบบน่ารัก
ใช่ ก็ถูก
แต่พี่น้อง
แต่พาสุด
คนสูงหมดเลยนะ
นะอีตอง
แต่พี่แอร์พี่น้องเขาทุกคนสูงหมดเลยนะมีเขาคนเดียว
ฮะ
ก็ถูก
อีต้องบูลลี่เหรอ พระเจ้าสร้างมาให้เราแตกต่าง
จริง
ถูก
แปนถูกปะ ให้เราแบบ อีต้อง
แต่ ยังพูดไม่จบเลยแต่ว่า
เหมือนอะมึงอยู่บอกมึงเคยบ่นอยู่
สวยสุด
ครับ
แปนที่พูดงี้แต่ต้องนะเขาบ่นว่าเขาอยู่เมืองไทยอ่ะเขาไม่ฮอตเลย แต่เขาไปผับที่เกาหลีก็คือ
อุ้ย แก๊ง